ไม่กินมันก็ต้องกินอยู่ใกล้ๆนี่ กินใกล้ๆอย่างเงี้ยเอา นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ แปดโลครึ่งครับผมนี่ แปดโลครึ่งครับผม
ประมาณนี้ตัวนี้หน่อยน้ำตอดอยู่นะ
เออแปดโลครึ่งแปดโลครึ่ง ไม่อยากจะพลาดครับผม
ตัวน้อย
รุ่นนี้
มาครับ
น้อยก็ให้มันได้ก่อนถ้าไม่ได้จะว่ามันตัวน้อยตัวใหญ่เพราะท่านเห็นน่ะนะ ให้มันได้ขึ้นมาให้ให้คนเห็นก่อนจะค่อยว่า ตัวน้อย
โอ้ก็ได้เจียมนี่รู้ไหม
เอาก็สิกินตัวเดียวนี่ตีเบิดมือ เอาตัวใหญ่ขึ้นเอามาโชว์ก่อนเนี่ยมันก็เป็นแต้มมันกันตัว โอ้โห เนี่ยน้อยหน่อย โอ้โหโอ้โห
ยี่สิบโล
ธรรมดาตัวนี่ เอาตัวนี้ก็ได้ เอาเอาเอาหมุนหน่อยดิ ไปเลยดิ ไปเลยดิ เงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยว มันก็สองคนสองมองพระเจ้าไปนี่นะตัวของผม
อืมโอ้ย เอาแล้วช่วยมันตัวหน่อยครับจะตรวจยัง ว่าหลุมเงี้ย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 
ตัวน้อยยังวะ
ตัวน้อยก็ให้มันเอาขึ้นมาให้มันได้ก่อน เดี๋ยวเขาจะบอกหรอกว่าตัวน้อยคือตัวใหญ่
สิบแม่ก่อนติ
อันนี้พอท่านเห็นตัวอยู่มิแต่ว่ามันตัวน้อย เพราะเอาขึ้นมาตัวใหญ่
บ่ตุ่มเนาะ
นั่น ตัวน้อยบ่
กินเลย
บ้าโยนลงมันอ้าปากใส่เลยบ่ <laughs> แน่นอนเดี๋ยวโยนลงจุ่มแลนใส่เลย จัด ไงวะนี่รุ่นนี้ ไงดิไงดินี่ จังบอกสั่งเลยวะ เออ เออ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  เออ <laughs> โอ้ย เบบีเบบี
เบบีอีกแล้ว
<laughs> ลูกปลาพันปลาครับผมขายก็ขายแลกก็แลกตาต่อตา อืม มาไก่วันนี้มาเอายังก็ตัวหน่อยเฮ้
พอมาแปลนน้องนั่นแล้วก็แล้ว
น้องวัน
เออ
เมื่อยถิ่มซื้อ น้องนิง
โอ้น้องได้ตัวแล้วเด้
น้องนิงมีเอาบักนองบักนองก็บักท็อปมันคนละบัก
โอ
จะไป้เปรียบใส่เขาตัวน่ะนะ เขาเป็นนายพราน
เปิดพันหัวข้ามมาโหลดผมมอมรอไป ขึ้น
นะตัวมันนายพันพัน พันถวยพันบวงเขาว่า
ที่ไปใส่หนองไฟกับบ่
เออคือแล้วน้องไป ไปเลย
เบียร์อะไรยังปองน้อง
พูดอ่ะ
ไม่ไม่นะปองนะ
ก่อนสิไปเอามาเป็นตัวประกันก่อน
เดี๋ยวปอง
มันสิคันยางขามไปหาเอามาไว้ก่อนเออมันยังบอกชื่อว่ามีเงิน
โอ้จอดเนาะ
นิสัย <laughs> มันละมาจอดเนาะขากลับจอดให้มันเลยขากลับอ่ะเออ จอดให้มันเลยมันบ่ลงเดี๋ยวกูตีนถีบมันลงหมดเอง
หมดแล้วออกแน่เจ้า
ขากลับ ว่าเขาบ่จอดมันนี่ <laughs> มันบอกชื่อบ่กล้าชื่อ
ไม่ได้ซื้อเนาะแม่นว่าครับ
เอาเอาเอา
อืม ผมขาดาครับ
มันสิซ้ำไดตัวปานคือคักมันนี่นะอู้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 
อุ้ยปลาเบียนปลาเบียน
อู้เป็นไรเป็นไร เป็นไร นี่โซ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 นี่หลุดซ้ำ
อืม
รถดิ
บุญตัวกับมึงเนี่ย
โอ้ ย ยังมา วืด โอ้ย วืดตัวสีได้ดิ
มันอยู่พูนปลาเบียน
เออเดี๋ยวผมน้องมันข้ามไป โอ้บ่มากินอีกได้สิบ่า
ยากอยู่
โอ้จุดแล้วว่ามันอยู่ไหน
อยู่ส่งมาเนาะ
อืม มาก็มา อืมที่เก่าที่เดิม กันเออคือแล้วน้อง คือแล้วคือแล้ว ความหวังของซุ้มเฮาอยู่น้ำตัวเด้ตัวจะเฮ็ดไหนซุ้มเฮาผิดหวังเด้อ เพราะว่าทางนี้มันบ่เป็นสากเด้ นี่อ่ะ อ๋อขนาดเมียเนี่ยมันก็เอานะ ป่ายังสันนี่เลย เดี๋ยวเห็นว่าหนองมันป่ายังกินเบ็ดนั่น เบิ้งให้ดูหน่อย นี่ คือปวดคือพวกเขาแก
โอ้ยดึงเนี้ย
มันก็ปวดคือพวกเขาแก
เดี๋ยวให้มันจมก่อน มันจมก่อนไหม
โอ้จะบอกกันนะขันตัวบ่ได้นะ
โอ้บางแง่ยังเหลือหลายอยู่พุ่นล่ะ แค่จานเรื่อง
เอามัน ครับลูกพี่ผมผิดพลาดไปแล้วเอาไม่ก็ได้ เอาไม่จมกันตีลูกพี่
อืม
ครับ ผมจะเชียร์ครับลูกพี่ละ
หุ่นให้มันหลากไปหุ่น
เออเออ
ตัวใหญ่ตัวเก่าเนี่ยนี่
โอ้หลุด
นั่นหรอ
โอ้ยังว่ายังอยู่เก่าอยู่ ลงเบ็ดไว้เข้าปากมันน่ะ จริง
โอ้หางไว้สี่แสนเบิดกู
ยังไง
หัวร้อนวะ เศร้าละ เป็นหนี้พร้อมกู
เดี๋ยวเขาสูงหันเนี่ย เอาเขาคิดว่ามันปลาเบียดเนี่ยเอาแม่เสลอโอ้เอาแต่เบบีเดี๋ยววะ
อืม
ไปแล้ว เมื่ออีกได้เงี้ยกูว่านี่ อุ้ย อีหลีว่ะ
ดูดีครับ
โอ้สิไหวหรือนี่แม่ ไปขุดมาอีกไหม
มันเยอะทำแบบนี้ยุ่งเลยงาม
ปฏิโทหย่อนปุ๊บกินปั๊บโอ้โธ่ โอ้บ่คือดอก
แค่เด้อเด้อ
เอาเลยเอา เอาแค่จักเทียนี่ เอาชัวตัวใหญ่ชัวดู
กระทา
เออ แล้วเปิดเบียร์ทานนี่เบียร์ไผนี่
โอ้นี่เบียร์ผม
เอาสิว่าให้กินน้ำเลยดี
บัวบอกว่ากินเบียร์บ่ถามสิบ่รอบละ เดี๋ยวเจ้าก็กินเหล้าก็ได้ดอก
เอาว่าได้ว่าคนขี่ที่
ซื้อปลา
เขาบ่มักอยู่แล้วคนขี่ที่
บอกจอดซื้อเหล้าบ่ซื้อเนาะ
ก่อนมาคือบ่บอกของสิ
โอ้ เออบอกเจ้าอยู่ซื้อเหล้าบ่
ก่อนออกโรงงานคือบ่บอกของสิแต่พอฮอดพี่แล้วคือเว้าแบบนี้ ทีด คนเรามันผิดพลาดกันได้เด้ทีด
ไปกิน ไปกินปลานี่ เลี้ยงไปกินได้เดี๋ยว ให้ลูกน้องไปกินก่อน
น้องไง
มีลูกน้องนี่
เออก็กินวะบ่ได้ว่าเด้
ลาบปลาลาบปลา
เอาตัวน้ำมาโชว์ด้วยหนึ่ง เงียบเดี๋ยวเงียบหมดดิ ฮะ
แบตแบต
นี่เถอะ
เด็แบต ปล่อยใช่ป่ะครูขี้เกียจวะ
เบิ่งดิมีควรคนเที่ยว
นี่อีกกบเลย นี่เลือดออกหมดแล้ว
อมคักอมแนวนั่นติ เฮ้ย
เอาเบียร์ไปเฮียได้ดิ
โอ้กูไม่เห็นเงี้ยดอก โอ้ก็ดึงนี้ก่อนได้ดิ นั่นน่ะ อืม นั่น ฟังกันเขาขึ้น มีแต่นายพันเนาะ นายพันขี่กระตือก อู้อู้อู้
เอาลุดลุดลุดเอา สภาพกูจะไปเอาของเขามามึงจะไปเอาอี มึงจะเอาเบ็ดกูขึ้นมา
เสียบเสียบลงลึกๆ
นะ นะนะ จะเอาเบ็ดกู
ในที่สุดไอ้หน่องก็กลับมาหาเรา มันไปไม่รอด
นะ
อืม
นะ เอาก็ยังเบิดอยู่แล้วร้านตู้เย็นแล้ว
อืม
เบาหรอก
สิถอยเอา ยังป่ายังมากินเสืออยู่ติดเลยดิ
เนี่ยมันกินแล้ว
ผู้ได้เสือ คนสิหมานเนาะ
ตัวน้อยเดียว
ปล่อยวะ ไปเลย
ปล่อยรถปล่อยรถหน่อย
คนสิหมานเนาะเฮงได้คือว่าท่านว่าไปดอกหนึ่งเอาแบบนั้นแหละ ได้คือกัน ตัวใหญ่ตัวเนี่ยโอ้ ขนาดเหยื่อไม่ใส่เลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
จอมเบ็ดซื้อๆวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปลาเบ็ดปลาเบ็ด
เลยเลย
ปลาเบ็ดเออนี่
เกือบ
เป็นไดเป็นเฮ
ตัวน้อย้
โอ เป็นไดเป็นได เป็นได โอ้หลายคนหลายแต้มเด้อที่นี่ หลายคนหลายแต้มดิ
นิดหน่อยเลย
ดีครับ มาท่านได้แต่งจะได้เบ็ดกูนี่
ขาดตัวเนาะมันก็กินเดือดเถอะ
สนุกว่าแซ่บอ่ะ
เอารถลูกไปแม่นน่ะ
เอาไหนมันไม่ได้กิน เดี๋ยวเขาจะปลาตาบอดมากิน ไปแล้วเสนอไหม ลอยมันจมอีกอยู่โอ้ตัวใหญ่ดิโอ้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 เอา
เอาไหมเอาไหม โอ้เอาไหม
เอามี
เอาไหม
ไฟผู้แขนไฟผู้แขนไฟผู้แขน ปฏิตูชัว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  ชัวชัว
เดี๋ยวคนรอมันแหละ
เออชัวชัวเนี่ยชัวตัว
ละ
โอ้ตัวมันธรรมดาตัวนี้ ปฏิตัวปฏิตัว ว้าเสลือก็หมันวะ
กินยาวๆหาจะกินเร็ว
อืม
กินได้ยาว เดี๋ยวจะไปตามเดียวเลยเด้
ครับ
ขาดไ่ได้อยู่นี่
อืม โอ้ตัวเสลือแม่งเนี่ยนอนหัว จักตัวละสองเลยดิ
เว้ย
มันมันก็มันเป็นตะสิแตกบ่จัง ฮะก็โดดลงน้ำอย่างดีบุญ โอ้ยเงียเหมือดลีลาซะแล้ว
ไปเถอะ
เออ
บอกว่าให้มันโจมกินอยู่ลึกๆว่ะ
ครับลูกพี่ผมเสียอยู่ดิ
เดี๋ยวปลาใหญ่มันจะมาแย่งเอง
ครับมันเสียอยู่ จะมันบ่ได้เนาะเองเลย โอ้มันมันมันเล่าใจก็หนองนั่นอยู่ดิเนาะ
เนื้อมันจะเป็นเด็กมีดุ
มันก็ยังมีปลาให้เรียกกินอยู่ เอ้า จานเปียกไปมาน้ำเฮาวะนี่ ฮะ จานเปียกไหมไปเข้าสินทางไหน
เดี๋ยว
ใส่ ไม่เห็นนี่
นั่นล่ะ
โอ้จานเปียกแยกออกจากสมาคมเลยว่ะ บ่ให้กินน้ำนี่ เอ้า <coughs> กูน่ะโยนลงมันอาปากใส่เลยเนาะ ปวดเราดิน้องนี่ กูน่ะโอ้โอ้ มันจมกันมาท่านมาลูกพี่เขาบอกว่ามันจมกันมาท่านมา มันมาจมจะเพิ่มดึงมาท่านมาเงี้ยเหมือนกู โอ้โอ้โอ้ จมซ้ำไหนอีกกูบามันลากไปแล้วดิกูบาโอ้ เอาเอา ซ้ำนี่ว่าเอาอันว่านี่ ฮะ
บ่
อันจมซ้ำนี่ว่าเอาแม่นมาโอ้ยังวะ นี่มันก็ได้อยู่สินะ
โอ้ยได้แล้วนะ
โอ้ตัวเป็นน้ำข้นสินะ
มีน้องคน
เออสู้กองแน่เห็นว่าอะไร
เดี๋ยวมันตัวน้อยพุ่นมันตัวนี้ตัวใหญ่พุ่น
โอ้โชว์ตัวใหญ่ดิ ได้ดิ
เดี๋ยวเสียง
เอ้าจานเปียก ยังหายังเลยนี่ คือบ่เอาปลา
นั่งยังไงยังเปียก
บ่ปลามาใส่ถุงเนี่ย
โอ้ เออ
แยกแยกกินเล่นว่าเหมือนนั้นแยกกินเล่นมันวันบ่เอาปลามาใส่ถุงน้ำมูนี่ ทางคุณเขาก็แยกแล้วดิ โอ้ เว้ยมองนี่ล่ะเขาก็มาเบิ่งถุงปลาก่อนนี่ก่อนสิถามอ่ะ น้อยจังไหน มาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกูนี่
มาเบ็ดบ่
อืมนี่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 เห็นปะ
มาเบ็ดเด้อ
โอ้อันนี้ไม่เอา
ตัวเล็กเกิน
นี่นี่มันมาแล้วเด่นของกูแล้ว
นี่หามันก็ติดเนียงพูด
โอ้ อืม อืม
ลึกโพดวะ ปล่อยหางนี่ลึกขึ้น
อืม ตัวเท่านี้แหลมทอดอร่อยอ่ะ
เออปล่อยหางนี่ยาวขึ้น
อยู่ตัวปลาอยู่บ่ เห็นตัวปลาปะ
อุ้ยปลาแบกกับมีที่ตัวใหญ่มาเบิ่ง ปลาแบกกับซ้ำหนองนั่นล่ะมันคำแล้วสิง่ายไปใส่ดูเท มีเงินค่อยว่ากัน มันเป็นล้อมังก้อนหินนั่นฟังนั่นน่ะน้ำตก เอาไปเดี๋ยวขึ้นก้อนมู สองฟังเลย เอาไปแล้วไปแล้ว นั่นน่ะจานเปียกมองน้ำบุบบับบุบบับยุ่นไหมจานเปียก ป่ามันป่ามันเล่นน้ำนี่ซื้อนั่นนี่ คือก้อนหินน่ะเออนั่นน่ะตัวลงไปซื้องามไหมนั่นละ นี่ลี กูน่ะกูน่ะ ครับ มันอยากได้ตัวใหญ่คือไปซื้ออยู่ตลาดไว้กันมันน่ะ ฝีมือมาถึงมันตี
โอ้
เอาสิมาคลองกันหยังนั่น
ขำลายคำ ได้ยศ
มันสิพันกันนะป่ามันลากอยู่เห็นมัน
ไว้ดีวะ
เอ้ยว่า นั่นนั่น ป่าลากคือยังดึง ยึดหรือมั้ง หึหึเอาจิตยืนเบิ่งยังสั่นบ่ได้เด้ทิศ ทิศ <laughs> ตามมามันเปียกบ่เป็นหยังดอก เนื้อนั่นนั่นตัวบ่อยากเปียกตัวย้อนอยู่ฟังนั่นน่ะ ปลาแบดเขาเขาขึ้นฟังนั่นตัวบ่หันน่ะ เอาไปแล้วไปแล้ว มันดึงไข่ซะสิ
ติดอีกอย่างนึง
เนี่ยเหมือนตั้งแต่ปีมูเลยบุญ โอ้ของเขานี่คือกันนี่ลักษณะนี้เอามันตีตึงมา โอ้ยโอ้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 พูดอาจารย์เปียก
ติด โอ้ ได้เลยเป็ดเป็ดเป็ดเปียก
มันมาหน่อยนี่อาจารย์เปียก อาจารย์เปียก
เบิ้งอยังนั่นล่ะ
เออ
เบิ้งอยังนั่นล่ะ
ยืนเบิ่งอยู่หันเตียง เหมือนมาหน่อยนี่พี่น้องอาจารย์เปียกว่าซ้ำนี่บ่เอาดอกว่าซั่นว่าเจ้าซื้อปลาทูกับตัวซ้ำนี่ล่ะ มันก็ใหญ่ซ้ำปลาทูน่ะนี่ มาตัวน้อยนี่เนาะ
แปดโลเนาะ
เออนี่ซ้ำปลาทูตัวนี้ เออ เอาเอา
กินเบิร์ดแบบนี้เพื่ออะไรเถอะ
ใช่ล่ะ เมียปลอมเขาดิ อีเดียนเบิดเขากลับบ้านแล้ว ว่าไปขุดอีกที่ยุ่งไหล
เดี๋ยว เอาเตรียมกันเลย
เอาอยู่ปลาแบดอ่ะ เอาอยู่ปลาแบด
ต้องการต้องการแต่สิ่งนี้แหละเอาขึ้นมา
ไปแล้วเด้อ
สงสัยเลยล่ะนี่
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
เออเอาเลย เอาเลยโอ้ยจ้างกับว่าเมียนเห็นมันลอยๆอย่างนั้น โอ้
เล็กตัวน้อยโพด้
โอ ย
คือ แต่ตัวน้อยๆวะกู
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เสียดายแต้มก็ได้วะ
ตัวน้อยกับปลาดิ
เดี๋ยวแยกแยกกัน
เอา
พูดอ่ะถ้าผมดึงขึ้นดึงขึ้นอยู่
หน่อยพดไว้ด้วย พาไปเลย
อือไว้หายไป โอ้ยมันติดก่อนเห็นอมนี่แหละ
ผมให้มันเลิกกว่าให้มันเลิกเลิกไปเลย
อมแล้วนะอมแล้วไหม
เออครับลูกพี่เสียลูกพี่ดิ
เห็นว่า มันเลิกเลิกไปเลย
เสียลูกพี่ดิเดี๋ยวนี้
เลิกเลิกไปมันเลิกเลิกกินอีก
เสียลูกพี่ดิ
อ๋อเก่ามาเด็
อันนี้เรียนน้ำเฉยนะ <laughs> อู้ย
ลึกโพด
หล่อนแยกแทรกเนี่ย จมจนสิเบิดหมองจมแล้วสอบ
เอ้ยบัทันได้โยนอยู่ไหม
เออกินอีกแล้วดิ
เนี่ย ไปเถอะไหม เบื่อละ
ล้างมือสิกติดโคตรหมานที่เลียโอ้ ว่า อี พี นี้เขาต้องฟ้าออกครับผม สำหรับ อี พี นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุมสุขนไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับผมแรงงานไทยในเกาหลีตกปลาหาอยู่หากินครับผมสวัสดีครับ